โอ้ โอ้ เศร้าใจพี่น้อง 10 มื้อแล้วเฮาบ่ได้ลงคลิป โทรศัพท์เหี่ย มันก็น่าสิ สาเหตุที่มันเหี่ยก็จักสิว่าจั่งใด เฮาออกไปร้านค้า เฮาซื้อของแล้ว แล้วเฮาก็ยัดใส่ถุง ยัดใส่ถุง เข้าถุงหรือว่าแนวใด บัดออกมา บัดเข้ามาฮอดห้อง กลับมาห้อง พอชกหาโทรศัพท์ก็บ่เห็น กลับไปหามื้อนะ กับเมียสองคนจนทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เฮ็ดเลาะตามทาง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยัง บ่มีโทรศัพท์ใช้ ซ่อมโทรศัพท์เก่าก็เครื่องเดิม เครื่องเก่า เครื่องที่ตั้งยูทูบแรกๆ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเครื่อง เพราะว่ามันก็เรียบร้อยแล้ว แล้วซ่อมมาใหม่ จุก จุกเว้าบ่ออกเลย โทรศัพท์ซื้อมาแพงๆ ใช้แป๊บเดียวนะ รักษาบ่คุ้มบ่ เมื่อยอีหลีลอย เหี่ยแบบ จนแบบบ่ออกเลย ตอนนี้เฮาก็เลยได้เครื่องนี้มาใหม่ สองเครื่องนี้มาใหม่ ซ่อมมาใหม่ โทรศัพท์เก่า เครื่องเดิมตั้งแต่เปิดยูทูบ เว้าหยังแบบ โอ้ยเนาะ ว่าสิเหี่ย ก็ว่าแหละเนาะ อยู่อันก็บ่ไกล ออกไปหลังคา รถกลับเข้ามา เพราะว่าสิเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบต มาจกหาโทรศัพท์ก็บ่เห็น นี่พี่น้อง มื้อที่ 10 ก็ไปพ้อ เหลือสภาพ บ่ได้คิดว่าสิพ้อ มันแล้วบัดพ้อบัดสภาพ ไปคนละทิศคนละทาง <coughs> เมียไปตลาดเมื่อวานนี้ เมียเจอ ตกออกจากถุงแนวใด งง ตอนเฮาไปนะ เฮาจับ GPS นะ ว่าแม่นมันไปนำ ว่าแม่นเขาเอาไปแล้วไกลแล้ว มันไปตลาดเมื่อวานนี้ เขาเมียกลับมา เขาเห็นในทาง รถเหยียบจนมุ่น บ่น่าเชื่อว่าสิมาเจอสภาพแบบนี้ ใช้งานบ่ได้ เอาไปซ่อมอันนี้ก็จักว่าได้บ่จักเนาะ สายอันนี้ก็ขาด แต่บ่ส่งแล้ว คันไปซ่อม <coughs> กล้องอิหยังก็แตกจนเบิด <coughs> จนว่า 10 มื้อ 11 มื้อ ขี้ดินเต็ม มุ่นเบิดละ มุ่นคักมุ่นแน่ บ่เหลือชิ้นส่วน บ่เหลือชิ้นดี กลับมาสภาพนี้ได้จั่งใดเนาะ โอ้ เละคัก ถ้าแม่นไปซ่อมนี่ ปาโต ส่ำซื้อเครื่องใหม่เลยพี่น้องเนาะ แต่โทรศัพท์นี่ก็ รุ่นนี้ก็ราคาตั้ง 30,000 กว่า 35,000 ถ้าไปซ่อมกับไปซื้อใหม่ เฮาจักตัวใดดีกว่ากัน แต่เสียดาย เสียดาย บัดเห็นอันนี้ก็เต็ก คิดอยากซ่อม แต่คือสิบ่คุ้มคันซ่อม เครื่องพังเบิดละ นอกจากซื้อใหม่ แต่เครื่องอีกยังอีกเครื่อง ซื้อเครื่อง 2-3 พันมาใส่ สภาพ ปลายยางเลย เนี่ย สายนี่ก็หลุด พวกนี้ก็แตก อ๋อ ก้อนแบตก็มุ่นจนเบิด รถเหยียบพี่น้อง แย่จริงๆ เละตุ้มเป๊ะ <coughs> จุก พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย อยากไห้อยากฮ้อง บ่คิด เอ้ย พูนเละ สิไปต่อแนวใดแบบนี้ มีแต่แนว เอาละพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง